Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะแฟนๆ Theory of Love ทุกคนแล้วก็สวัสดีหมอปีของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกันในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบทุกวันพุธทาง Salmon Podcast เช่นเคย
ขอบคุณสำหรับ intro
<laughs> เจอหน้าแล้วไม่เจอพี่ปีมานานมาก
ก็เป็นการอัดในห้องส่งสตูดิโอครั้งแรก
ชอบคำว่าห้องส่งจังเลย
ปกติมันใช้คำว่าอะไรอ่ะ
บอกไวว่ะ สตูดิโอก็ได้พี่
ห้องส่งเหมือนกันปะ
เพราะมันก็คือห้องส่งอ่ะมันใช้กับ Business TV
อ๋อ
เพราะมันคือห้องส่งสัญญาณภาพถ่ายทอดสด
ห้องบอดแคสต์
yes แต่ว่าอันนี้ก็ใช้คำนั้นก็ได้แหละ
อืม
ไม่ได้เจอกันเลย
ครับ
กลับมาเจอกันรอบนี้ก็ ต้องเรียกว่ายังไงสคริปต์รอบนี้มันมีความร้อนแรง
<chuckles>
อะไรขนาดนั้นวะ สี่หัวข้อนี่ไฟเยอร์รับต้นปีกันไปเลย
<chuckles>
ก็เดี๋ยวจะพยายามเรียงลำดับให้แบบว่าช่วงเดือนก่อนที่จะจบปีนี้ได้คุยกันในเรื่องที่ ส่งไฟไปถึงปีหน้าแล้วกันแต่ว่าก็จะเรียงให้ไม่ขาดไม่ร้อนเกินไป
อืม ครับ
เปิดมาด้วยเรื่องเผาๆก่อนเลยค่ะ
<chuckles>
เพื่อนเราเผาเรือน
เพื่อนเราเผาเรือนแปลว่าอะไร
เคยได้ยินไหมพี่
ก็เคยนะ เหมือนแบบเพื่อนที่จะแบบหักหลังหรืออะไรเงี้ย
ใช่โดยรูปคำมันคือบ้านไฟไหม้แล้วสุดท้ายเป็นเพื่อนเราเองที่เป็นคนเผา
อ่า
มันก็ใช้ได้กับการ หักหลังเรื่อง business เรื่องเอาเราไปพูดถึงในทางที่ไม่ดีทำลายความไว้ใจของเราอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
แต่ situation หนึ่งที่เขาจะชอบใช้คำนี้มาอธิบายคือเพื่อนแย่งแฟน
อืม
แล้ว มันน่าแปลกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ออมก็ได้ถามพี่ปีอะค่ะช่วงเข้ารายการว่าเคยเจอเพื่อนแย่งแฟนกันไหมแบบในกลุ่มเพื่อนที่เขาแย่งแฟนกันอะ
อืม
แล้วก็ เจอผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่ากัน
อืม
อันนี้ถามไปถึงคุณผู้ฟังด้วยนะคะแต่ว่าในมุมที่ออมเจอ ผู้หญิงอายุ32แล้วเนาะ
<chuckles>
ไม่เคยมีใครมาแย่งแฟนดิฉันหรอกค่ะแต่ว่า
<chuckles>
ดิฉันก็พบในหมู่เพื่อนฝูงว่าแบบเฮ้ยมัน ถ้าสมมติอะอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยให้นึกถึงดาราสาวท่านหนึ่ง
อืม
ที่ เขา แฟนเก่าเขา4คนเป็นเพื่อนกันหมดเลยเว้ย
ฮะเหรอ
yes ดังด้วยอันเนี้ยต้องใต้เตียงดารานิดนึงเราพูดไม่ได้
อื
ผู้ชายจะเป็นอารมณ์นั้นว่ะพี่เคยได้ยินเขาว่ากินต่อกันไหมมันจะเป็น
ม
ผู้ชายเขาจะไม่ทำนะหมายถึงมัน
เออ
เป็นแฟนกับคนนี้ที่เคยเป็นแฟนกับเพื่อนเราอะ
ใช่ๆใช่ๆๆ
อย่างนั้นถือว่าร้ายแรงมากแล้วนะ เลี้ยงลูกนี่แทบจะลุกขึ้นมาต่อยกันอย่างเงี้ยเขา
อืม
ผู้ชายมันมีการต่อยกันแหละ
ซึ่งไม่คือจริงๆมันมีทางถ้าพูดถึงในทางวิวัฒนาการคือผู้ชายอะจะมีความกังวลว่า ผู้หญิงอะ
แฟนเราจะมีคนอื่น
จะ ไปมีลูกกับคนอื่นโดยเฉพาะสมมติว่าเขารู้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยเคยแบบ เป็นแฟนคนนี้แสดงว่าน่าจะมีอะไรกันแล้วอย่างเงี้ย ผู้ชายจะมีความ concern
จะไม่อยากทับซ้อนกันเบาๆจะปล่อย
จะมี ความ concern เรื่องนี้ยิ่งเขาสมมุติคนนี้มันชัวร์แล้วมีแฟนแน่ๆเราก็ยิ่งแบบรู้สึกแบบขยาดขยาดอะไรเงี้ยในสัญชาตญาณของผู้ชายที่เป็นนะ
มันคบกันแน่ๆแหละอ่ะ ขณะที่ผู้ชายเป็นแบบนี้
อืม
ผู้หญิงมีทฤษฎี mate choice copy
อา <chuckles>
สิคือผู้ชายจะมีแบบอ่ะเนี่ยไม่อยากให้แฟนเราไปยุ่งกับคนอื่นและไม่อยากจะทับซ้อนกับเพื่อนด้วย
ครับ อา อากับใครก็ตามแหละ
ไม่ทับทางกันอะแต่ยิ่งเป็นเพื่อนมันยิ่งเห็นหน้ากันออมเนี่ยถ้าสมมติในแก๊งเนี่ยมันมีใครสักมันแต่มันมีไหมมันก็มี
เออ อืม อือฮึ
ที่แฟนเก่าของเพื่อนบอยไปคบกับเพื่อนเป้งแล้ว
อืม
เพื่อนเป้งเพื่อนบอยจะนั่งกินก็จะกินไหนแข่งใจกันจะมีเรื่องล่ำๆอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันยากจังเลยในขณะที่ของผู้หญิงเนี่ยเราเห็นเราพบเห็นมาหลายครั้งเหมือนกัน
อะฮะ
ก็คือคิดว่าตอบได้ในมุมนี้พี่ปีพูดออกมาแล้วว่าผู้ชายไม่ชอบ
อืม
ไม่อยากซ้ำกับใครทั้งนั้นแหละ
อืม
ยิ่งเพื่อนเนี่ยมันเห็นหน้ากันมันก็ยิ่งตำใจแต่ผู้หญิงอะมันมีได้
ใช่
mate choice copying เป็นเรื่องที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเคยพูดกันมาแล้วด้วยซ้ำนะคะ
อืม
เขาให้เอาเป็นงานวิจัยที่เอารูปผู้ชายเยอะๆเลยไปให้สาวมหาวิทยาลัยดูว่า
อืม ครับ
รู้สึกดึงดูดกับใครมากที่สุด
อะฮะ
เขาบอกว่า 90% เลือกคนที่มีแฟนแล้วหมดเลย
อา
ตอนนั้นเหมือนพี่ปีอะพูดกับออมว่าเพราะเขาหล่อหรือเปล่า
อา
ไม่สรุปคือหน้าเครือๆกันหมดอะ
ครับ
แต่ไม่รู้ทำไมคือนอกจากนั้นนะไอ้ทฤษฎี mate choice copying เนี่ยมันจะมีในสัตว์บางชนิดที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะ
อา
ที่เหมือนเขาจะจับตาดูตัวอื่นในเผ่า
อา
ว่ามันไปมีอะไรกับตัวผู้ตัวไหน
ครับ อา
แล้วถ้ารู้สึกว่าตัวนั้นทรงดี
อา <chuckles> ฉันขอด้วยขอเอี่ยวด้วย
ฉันด้วยก็คือต่อคิวกันเลยจ้าแบบเขาก็จะไปมีเพศสัมพันธ์กับตัวผู้ตัวนั้นนะ
อา อะฮะซึ่งถ้าในเชิงวิวัฒนาการเนาะเรื่องเนี้ยก็คือเหมือนสัตว์อะจริงๆสัตว์ทุกชนิดก็ต้องการเขาเรียกว่า พ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด
เราอยู่ใน mindset ว่าจะต้องมีลูกที่แข็งแรงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่เราจะไปชอบเขาเรียกอะไรอะส่วนใหญ่สัตว์มันก็จะแบบเหมือนส่วนใหญ่นะพวกเลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะ ก็จะหนึ่งตัวผู้ชายเนี่ยมันมักจะสามารถที่จะไปคุมทั้งฝูงเลยก็คือแบบมีอะไรกับตัวเมียแบบหลายๆตัวเพราะว่าตัวเมียก็เห็นแล้วอ๋อตัวเนี้ยคือเจ๋งสุดคือมันสู้ชนเขากันแล้วชนะตัวอื่นๆไอ้เนี่ยมีตัวเดียวที่เก่งที่สุดอะ
ยอดประสาท
ตัวเมีย ตัวเมียทุกตัวก็พุ่งไปที่ตัวนี้ เพราะว่าอันนี้คือแบบยีนที่ดีที่สุดของเขาแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็เลยเป็นลักษณะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ คิดว่า ในมนุษย์เองก็คงคล้ายๆกันก็คือผู้หญิงก็มองผู้ชายที่โอเค ที่ดูที่จะเป็นตัวที่อยู่ยอดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่าเขามีเหตุผลที่น่าแย่ง
ซึ่งมี ใช่ใช่
เขาก็น่าแย่งชิงอยู่แหละอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วมีอันหนึ่งนะที่ผมชอบก็คือเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำให้คุณแบบน่าสนใจมากขึ้นอ่ะสมมุติว่าคุณแบบเล่น Tinder หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันหนึ่งที่เขาบอกว่าคือให้ใส่รูป ที่มีรูปผู้หญิงคนอื่นอ่ะ อยู่ในรูปเราด้วยสมมติผมเป็นผู้ชายใช่ป่ะ
อืม
ก็มีผู้หญิงที่แบบสวยๆอาจจะอยู่ในรูปผมด้วย สองสามคนอะไรเงี้ยให้
อ่า
ทั้งที่ผมอาจจะหน้าตาอาจจะดูไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกระตุ้นให้ คนที่ดูสงสัยว่าเฮ้ย
มีดีอะไร
ไอคนนี้มันต้องมีดีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เราว่าโดยหลักการอะ work แต่ถ้าที่พี่ปีพูดอะ
อืม
cliché <laughs> ถ้าเห็นจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรขี้อวดไปเล้าไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
<chuckles> อา
แต่ keyword ของสิ่งนี้ที่ถูกต้องคือหรือกูพลาดวะ
อา
อันเนี้ยลองถอยออกมานะนอกจากทฤษฎีแบบสมมติ สามีเรามันตัว top เลยมันแบบหน้าแย่งหน้าชิงอยู่แล้วเพื่อนเราก็อาจจะ
อืม
ดีเหมือนกันคือข้างในมีกลไกที่จะแบบกูจะพุ่งไปหาหัวหน้าเผ่าเสมอแล้วหัวหน้าเผ่าดันมาเป็นผัวเรา
อืม อืม
ก็เป็นได้ที่เขาจะมาอยากแย่งอยากชิง
อือฮึ
ลองมองในมุมนี้บ้างว่าถ้าสมมติสามีเราไม่ได้ top ขนาดนั้น
อืม
ไม่ใช่ยอดเผ่า
อืม
ไม่ใช่หัวหน้าเผ่าแต่ทำไมเขามายุ่งวะนึกภาพนะคะเจนเป็กโบเป็นเพื่อนกันหมดเลย
อะฮะ
เจนกับเป็กเคยคุยกันมาก่อน
อะฮะ
แล้วเหตุผลกลใดไม่ทราบเจนไม่เอาเป็ก
อืม
แต่นุ่นเอา
อืม
แล้วสักพักเจนก็มาแย่งกับเจนก็มาวุ่นวายกับเป็กกับนุ่น
อืม
มันคือเจนรู้สึกว่ากูพลาดอะไรไปวะ
อาเฮ้ยจริงนะอันเนี้ย
เมื่อไหร่ไม่ต้องเรื่องแบบเพื่อนเราหรอกผู้ชายเนี่ยมีแฟนเมื่อไหร่ฮอตเมื่อนั้น
อาใช่
มันจะต้องมีอย่างดิฉันขอพูดในฐานะผู้ชายคนที่ชอบผู้ชายหน้าบี
อืมหน้าบีคืออะไรอะ
เพลงเนี่ยเวลาขายมันมีหน้า A หน้า B
อา
หน้า A คือเพลงโปรโมท
อา
มาทุกช่อง ฮัลโหลวันหยุดต่างๆมันก็ดังมันก็เป็นเพลงขายเพลงแมส
ครับผม อืม
แต่หน้า B อ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่ศิลปินอยากทำ
อืม
ดีของเขาแต่อาจจะไม่ได้โปรโมทค่ายไม่ได้รักมาก
อืม
ออมชอบฟังเพลงหน้า B
อืม นี่
คือมันดีของเรา
บอกอายุเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> รุ่นเทปอะนะ
<laughs>
ซีดีก็ยังมีแบ่ง part เลยใช่ไหม ถ้าแผ่นเสียงว่ะสิ่งนี้มันเป็นซิงเกิลเนาะมันมาฟังในแพลตฟอร์มอื่นมันไม่ได้ไอ้นี่เนาะ
เออ
เราชอบผู้ชายหน้า B อ่ะเขาดีของเขาแหละแต่เขาแบบอาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยมไม่ใช่คนที่คนมายุ่ง
อา อะฮะ
เมื่อไหร่ไปชอบนะมึง
แล้วยังไงต่อ
เมื่อนั้นเลย อยู่ดีๆจะมีคนมาสนใจมาทำไมก็ไม่รู้
<chuckles>
ตั้งแต่เด็กจนโต
อา
คิดเองไม่ได้ไง
อะฮะ
จนมาเจอคำว่า
<chuckles>
mate choice copying คืออ๋อมันเป็นอย่างนี้สินะ
อาๆๆเออๆๆ
ผู้หญิงพวกนี้ คนมันมี sense แบบ fear of missing อะอยู่แล้วแบบ
อื อๆๆๆ
พลาดอะไรไปวะ
จริง
แล้วทีนี้มันเป็นเพื่อนกันซะอีกอะประกอบกับว่าพอเป็นเพื่อนเนี่ยค่ะส่วนที่มันเพิ่มเติมมาเนี่ยคือเจนจะรู้สึกว่าอีนุ่นมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ปะวะ
ๆอา อา
ถูกไหมอ่ะคือคนที่ต่างกันมากมันก็ไม่คบกันหรอกถูกไหมคะ
อะฮะ อา
คือเจนนุ่นเป็กอะต้องอยู่เลเวลเดียวกันนี่แหละ
อืมๆๆ
เขาก็อ่านหนึ่งไม่ได้อีเป็กละ <laughs>
<chuckles>
กูพลาดอะไรไม่รู้แล้วนุ่นมันก็ไม่ได้เหลือบกูเท่าไหร่ปะวะ
อาขอแหลมเข้ามาหน่อย
เขาอาจจะแหลมเข้ามาหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าผัวเราเนี่ยมีอะไรดีก็ไม่รู้
<chuckles> อา
มันได้นะเว้ย <laughs> พูดไปขำๆเผลอๆมันมีจริงๆ
เออ ไม่กำลังคิดถึงแบบเนี่ยเสื้อเพิ่งซื้ออะตอนเช้าเนี่ย ก็ทางทีมงานบอกให้เอาเสื้อสีเขียวสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมไม่มีลืมเอามาก็เลยไปซื้ออยู่ตรงข้างล่าง มันก็เป็นร้านเสื้อแบบ ตลาดนัดอะ เออก็ มันก็ไม่มีคนดูนะ แล้วพอเราเข้าไปยืนเลือกเมื่อไหร่อะ
เฮ้ย มีคนมา
คนเออคน แล้วพยายามจะมาดูตัวเดียวกับเราด้วย
มันมีอะไรดีวะ
<chuckles> เออ
นี่ไงผัวเราคือเสื้อตัวนั้น
อาประมาณนั้น
ที่เขาอาจจะมองผ่านแต่แบบอ้าวแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ดูอยากได้จังวะ
เออ
บ่อยบ่อยออกบ่อยๆเลยเหอะที่แบบเราหยิบอันนี้ขึ้นมาที่มันแสนจะธรรมดาแต่ถ้าเราเอาแสดงอาการว่าเราอยากได้เหลือเกินอ่ะ
อืม
มันก็จะมีคนมาแบบเฮ้ย ทำไมอ่ะ
อืมๆๆ
เรื่องนี้มันอาจจะมีเค้าโครงแบบนี้ก็ได้
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า ยิ่งมีงานวิจัยด้วยนะ
อืม
ว่าถ้ายิ่งคบกันอะ ถ้ายิ่ง นุ่นดูดีกว่าเป๊กเท่าไหร่อะเจนจะยิ่งงงเว้ย
อ
คนจะยิ่งอยากรู้ว่า
ืม
คุณผู้ชายคนนี้นี่มันมีดีอะไร
อา
ไปอีกเนี่ยแล้วก็เนี่ยอ่ะสุดท้ายมันก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้แล้วในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาไม่แน่ใจว่าเป็น Socialcam หรือ TikTok ด้วยซ้ำที่มีผู้หญิงพูดว่า ชอบผู้ชายที่โตแล้วแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว
อื
เหมือนแบบมาม่าค่ะฉีกซองใส่น้ำร้อนได้เลย
ม อะฮะ <chuckles>
คือเอาตัวเองเขาพูดอย่างนี้ word by word เฮ้ยสาบานได้
เหรอ
เหมือนแบบว่าก็เอาตัวเองไปแทนเลย
โอ้โฮ
อ่ะมันมาด้วยองค์ประกอบว่าเขาไม่อยากเลือกเอง
อะฮะ
เป็นอีกข้อนึง มีคนบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่อยากกรองเอง
อา
การเลือกคนมันต้องผ่าน process นั่นนู่นนี่เหมือนกันเนาะมันก็ต้องลองเจ็บลองอะไรกว่านุ่นจะรู้ว่าเป็กเป็นคนที่ใช้ได้นุ่นก็ต้อง
อา
proof ประมาณนึง
อา
เจนไม่อยาก proof อะ
อา
เจนต้องการแบบ
ฉีกซองใส่น้ำร้อน
replace ตัวเองไปเลยเขาใช้คำนี้จริงๆค่ะพี่ปี
<chuckles>
ก็เป็นมุมมอง
อาเฮ้ยแต่ถ้ามองจริงก็ผู้ชายที่มีครอบครัวมีลูกก็แสดงว่าก็น่าจะแบบ
<laughs> ก็
support ครอบครัวได้อะไรงี้ไหม
แฟนมันประกันความพร้อมเนาะว่าเขาก็คงไม่เล่เป็นคนเล่ร่อนไปวันๆอะไรเงี้ย
อา อืม
คือเรารู้สึกว่าถ้าผู้ชายหนึ่งคนนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนอะ
อืม
มันก็สะท้อนว่าเขาต้องสละตัวตนบางอย่างเขาก็ต้องใส่ใจเขาก็ต้องให้เวลา
อืม อืม อืม
เอาต้องใช้คำว่าไม่ใช่แค่เป็นแฟนกันอะคือจะพูดยังไงดีถ้าผู้หญิงสักคนจะแย่งแฟนเราอะ เชื่ออย่างยิ่งก็มีอยู่สองแบบ
อืม
แบบแรกคือมันเป็นแฟนที่ดีเว้ย
อืม
เขาเป็นผู้ชายที่ดูแลผู้หญิงดี
อา
จนเพื่อนรู้สึกว่าอยากได้แบบนี้บ้างเหมือนกัน
อืม
จนมีคนรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
กับเวอร์ชั่นที่มันเป็นคนทอดสะพานไปหาเขาเอง
<chuckles>
<laughs> มีอยู่แค่สองทางจริงๆ
ครับ
แค่นั้นแหละมีแบบว่ามันมีเวอร์ชั่นเขาดีจนคนรู้สึกว่าต้องทอดสะพานไปหาเขาซะบ้างละหรือว่า
อา
มันทอดสะพานไปหาคนอื่นตลอดเขาแค่เดินมาเฉยๆเนี่ย
อา อา <chuckles>
อันนี้ไม่รู้ choice ไหน
อืม
แต่เราคิดว่าการผู้ชายมันมี inner ที่จะอยากอยู่คนเดียวหรือเอาใจตัวเองเนาะดังนั้นที่การที่เขาเป็นแฟนที่ดีอะ
อืม
ไปรับไปส่งนั่นนี่โน่นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ผู้หญิงคนอื่นอิจฉาได้เหมือนกัน
อืมจริง
ทีนี้มันเป็นความชื่นชมแหละเอาจริงๆแล้วอะแต่ชื่นชมแล้วโอ้ยดีจังกับแบบกูต้องเอาบ้างอะมันก็ไม่รู้
อืม ว่าคนไหนจะเป็นแบบนั้น
ใช่แล้วความพิเศษของสิ่งนี้คือไอ้ผู้ชายประเภทที่จะโดนแย่งมันไม่ค่อยรู้ตัวหรอก มันใจดี
<chuckles> อาใชๆๆ
เออ่ มันเป็นคนใจดีนั่นแหละ
ซื่อๆอา
ซื่อๆมันก็จะเป็นแบบอ้าวเขาแค่อยากให้ช่วยมั้ง
อา
หรือว่ายังไงหรออะไรเงี้ย
อา
บวกร่วมมาด้วยว่าผู้ชายมันดูไม่ค่อยออกเว้ย พวกเธอเขาดูไม่ค่อยออกว่าอันเนี้ย
<chuckles>
ชะนีมันไม่ปกติเว้ย
<chuckles>
ก็กูโกรธทำไมก่อนนะ
<chuckles>
ไม่ใช่ของหนูด้วยนะ เป็นของเพื่อนเป็นแบบ อยากจับมาเขย่าว่าเขาอ่อยเธอดูอันเนี้ย
<chuckles>
ไม่ปกติเว้ยเธอ
อ๋อ
ต้องถามบรรดาแบบสาวๆที่ฟังอยู่ว่ามีบ้างไหมที่รู้สึกว่าแฟนเรามันไม่รู้จริงๆอะว่าเขาอะ
อืมๆ
ล้ำเส้น
อ่อย อืม
ไม่รู้บางทีก็ไม่รู้จริงๆก็คิดว่า เขาขอให้ช่วยเฉยๆมั้ง ก็ไม่ได้มีอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆครับ ตามสไตล์คนใจดี
คนใจดีก็ถ้ามันใจไม่ดีมันไม่ใช่คนน่ารักใครจะมาอยากแย่งมันนะ
ครับ อาเราก็ เราก็คงไม่เอามัน
เราก็คงไม่เอามันเหมือนกันไง
อา
อย่างออมเนี้ยจะมีแบบอ่ะ สามีเป็นคนทำกับข้าวเป็นคนไปรับไปส่งบอกให้มารอก็มา
อืม
มันก็จะมีเพื่อนผู้หญิงในเลเวลที่โอ้โหมึงเป็นคนน่ารักเนาะ
อืม อืม
คนดีๆเขาอยู่ระดับนี้ไงเขาอยู่เส้นนี้
อืม
<laughs> อยู่เส้นแบบโอ๊ยมันน่ารักมึงอย่างเงี้ย
อืม อืม
ชื่นชมจะเป็นแบบถ้าเราจะวิบจะแบบโอ๊ยกูไม่อยากยุ่งกับมันแล้วเพื่อนก็จะ แกสงสารเขา
อา
นี่เพื่อนที่ดีมันอยู่เส้นนี้
<chuckles>
แต่ถามว่า <laughs> มันก็จะมีอีบางคนน่ะ
<chuckles>
ที่แบบเห็นผู้ชายแบบนี้แล้วแม่สักหน่อยปะอย่างเงี้ย
<chuckles>
ฉันไม่ได้พูดขำเธอลองไปดูเธอจงไปดูมันมีคนอย่างนี้จริงๆกาบอีแบบเราชอบคำว่าวัดพลังมากเลยช่วงเนี้ย
โอเคๆ อา
ตั้งแต่เราได้ยินเรื่อง ปะอึดปะปิด
คืออะไรวะ
<laughs>
<chuckles> อ๋อวัดพลังโอเคๆ
มันถูกใช้ในการเมืองไง
อ๋อ
ลองแบบเอ้ย ลองเทสอำนาจว่าไดนามิกกูอยู่ตรงไหน
มันมีความรู้สึกคล้ายๆแบบ หนัง Dragon Ball ยังไงไม่รู้เนาะ
วัดพลังวัดพลัง
เออ
ผู้หญิงบางคนทำเพื่อวัดพลัง
อา
ทำเพื่อ ดูซิมันจะแน่สักแค่ไหนอะไรเงี้ย
อา เป็นเหมือนเกมอย่างงี้นะใช่เปล่า
เขาอาจจะรักความเร้าใจ
อืม
เสพติดการทำงานของโดปามีน
อืม
น้องเคยเจอคนที่เหมือนแบบมันออมแบบเด็กๆออมไม่รู้หรอกนะว่าเขาอะ narcissistic หรือเปล่าแต่ว่า
อืม
เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเข้าใครก็ได้อะ
อืม
บางทีในที่ที่ผู้ชายเป็นใหญ่มากๆมาสร้างผู้หญิงแบบนี้ขึ้นมานะ
อืม
ผู้หญิงที่แบบ ก็รู้ไงอะอย่างเงี้ยเขาก็ เรารู้สึกว่าเขาจะ เข้าไปหาแฟนเพื่อนหรือผู้ชายของเพื่อน แค่เพื่อจะวัดว่าเขาเข้าได้หรือเปล่า
อืม
อุ่นโอ้โหกูดันรู้จักคนแบบนี้จริงๆด้วยเนาะมันนิสัยไม่ดีมากๆเลยอะแต่เขาทำจริงๆแล้วในข้างหลังข้างในของเขาอะ
อืม
เขาก็โตมาในบ้านที่ไม่ค่อยเนี่ยค่ะแบบ self-esteem เขามีปัญหา
อ๋อ
แต่สวยมีรูปเป็นซับ
อะฮะ
ก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้เพื่อนเราอาจจะแค่เป็นคนมั่นใจมากๆชอบเช็คเรตติ้ง
อา อืม
ก็ได้
เช็กว่าเรามีคุณค่าอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่บางคนทำสิ่งนั้นเพื่อแอบพูคุณค่าของตัวเอง
อืม
แล้วแต่มันดันมาระรานเรานี่แหละในบางทีมันก็เกิดเหตุเผาเรือนขึ้นได้เช่นกัน
อือฮึ ครับ
แล้วไอ้เคสคนที่เป็น narcissistic เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่เราพูดกันมาตลอดคือเขาจะแปลสัญญาณที่คนรอบข้างแสดงกับเขาผิด
อืม
เปิดประตูให้เนี่ยมันชอบกูชัวร์
อา
ถ้าดิฉันคิดอย่างนั้นก็แย่ค่ะ ไม่ได้ปะบางคนเขาแค่มีน้ำใจอ่ะ
อาเฮ้ยแต่มันมักจะเกิดขึ้นกับผู้ชายนะอันเนี้ย
แต่นี่เป็นผู้หญิงไง
อาๆๆส่วนใหญ่ผู้ชายจะแบบผู้ชายจะเป็นอย่างงี้ก็คือเฮ้ยคนผู้หญิงทำอันนี้ให้นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยยิ้มให้ก็รู้สึกว่าเขาชอบเราแล้วแต่ว่าผู้หญิงจะส่วนใหญ่จะแบบคิดเยอะอะหมายถึงว่าเฮ้ยเขาทำนี้ เขาให้ดอกไม้ฉันน่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงที่เป็น narcissistic อะ
คิดเลยใช่ไหม
คิดเลยแล้วก็
เออ
เขายิ่งอยากให้คนมา surround เขาอะ
อืม
เขาจะยิ่ง please
อืม
ไอ้มุกแกล้งอ่อนแอแกล้งทำเป็นไม่ไหวให้มาดูอย่างเงี้ยมันก็
อา
ผู้ชายอาจจะชอบก็ไป
ครับ
เวอร์ชันไม่ชอบไม่ได้คิดอะไรตกหลุมกลัวเขาจะตายจริงก็ไป
อืม อืม
เนี่ยมันปัญหามันอยู่ที่ผู้ชายรู้ไม่ทันเว้ย มันมีสองแบบรู้ไม่ทันจริงๆกับแบบจริงๆก็มองหา possibility
<chuckles>
ก็เลยอยากให้กลับไปที่คนของเราเนี่ยมันแน่ไหม
อะฮะ
มันมีจริงๆไอ้เวอร์ชันเขาไม่รู้
ครับ
แต่อันนั้นนะในการคุยกันมันก็บอกได้
อืม
ดูรู้แหละแฟนคุณเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วพูดจริงพูดไม่จริง
ครับ <chuckles>
ใช่ไหมล่ะคุณต้องรู้ว่าอันนี้เขาไปเพราะเขาตกหลุมหรือเขาไปเพราะเขาขุดไว้แล้ว อันนี้หลุมใครขุดก่อน
<chuckles> อะฮะ
เราว่ามันรู้อยู่
ครับก็ค่อยๆดูกัน
แต่ถ้าเกิดจะปิดท้ายเป็นผู้ชายคนนั้นฉันให้เธอหรือว่า จะสู้อ่ะแล้วแต่ละกันแต่ถ้าใดๆคนโดนแย่งมันไม่ผิดหรอก
อืม
เราเคยเจอคำถามประเภทแบบเราไม่ดีอะไรเพราะวะ
อืม
ไอ้นี่ก็ anxious ไปอีก
อืม
โดนคนทำร้ายก็ยังมาตั้งคำถามว่าเพราะเราไม่ดีหรือเปล่าวันเนี้ย
ใช่เขาถึงทิ้งฉันอะไรงี้
โอ้ไม่เอาอย่างนั้นนะคนแย่งยังไงก็ผิดจะเป็นเพื่อนเราหรือจะเป็นว่าเพื่อนเรามาเข้าผัวเราแล้วหรือผัวเราไปเปิดทางให้เขาอะ
<chuckles>
ไม่ถูกไม่มีเธอไม่ผิดเลยเขาผิดเว้ย
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่เราจะตัดสินใจอย่าโทษตัวเองแล้วก็ลองดูว่าเนี่ยเหตุผลต่างๆนานาเหล่านี้เป็นได้
อือฮึ
แต่การถาม คนของเราก่อน มันช่วยหาทางออกได้ว่าเราจะจัดการยังไง
อืม
จะแบบถ้ามันอยากไปถ้ามันดูเกินเลยไปแล้วไม่ใช่แค่เขามา flirt เพื่อนเรานะมันเผาเรือนไหม้ไปแล้วเขามีใจให้กันไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็มาดูว่าจะเป็นผู้ชายคนนั้นฉันให้เธอหรือว่า จะตาต่อตาฟันต่อฟันจะสู้เอากลับมาให้ได้
อืม
ซึ่งในการจะเอากลับมาดีไหมเนี่ย เรามีข้อมูลให้ใน EP ถัดไปว่า
จะเอากลับมาไงโอ้โฮ
ยังไงดีจะเอายังไงดี
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะ
มันเชิงลึกไปเรื่อยเลยเว้ยเอาจริง
<laughs>
แบบเหมือนตอนเนี้ยอยากตอบอะไรก็เอาทฤษฎีมายัดๆเอาอะ แต่แบบอยากสอนนะว่าอย่า
<laughs>
ทำยังไงดีอย่างงี้ไม่แต่ถึงไม่ตอบก็มีคนถาม
อา
ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังเห็น inbox ของดิฉันว่า
<laughs>
พี่คะ เอาแล้วใครมาพี่คะปกติคนทัก inbox มาดิทยาดีใจมากอุ้ยปริกาสิเปลี่ยนชื่อแล้วปริกาจะดีใจมากก็แบบเอ้ยมีคนซื้อคอนโดมีคนมาติดต่องานนะคะ
อา อา
หนูว่าอย่างเงี้ยเอากี่ชั่วโมงลูก
<laughs>
วันนี้จะคุยกันนานแค่ไหนคะ ก็เลยอยากจะต้องอาจต้องให้ความรู้เรื่องแบบ ถ้าเราต้องเป็น status ถูกแย่งอ่ะเราต้องเผชิญกับมือที่สามแบบ ต้องลบจริงๆอ่ะ
อืม
เราต้องทำยังไง
ครับ ตบไหม หรือว่ายังไงดี <chuckles>
<laughs> รอ EP ถัดไปอันนี้เอาเป็นว่าเข้าใจก่อนว่าเขามาเผาเรือนเราเพราะอะไร
โอเค ครับ
ค่ะไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ